สวัสดีครับกลับมาพบกับ Cooking Star กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Olive Oil Baking Studio นะครับผมกับผมเชฟแชมป์นะครับเดี๋ยววันนี้เรามีเมนูพิเศษพิเศษนะครับผมทำได้ง่ายๆที่บ้านท่านนะครับเป็นเมนูอิตาเลียนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าวัตถุดิบวันนี้มีอะไรบ้างนะครับผมก็เริ่มกันที่เห็ดนะครับเห็ดกระดุมนะครับวันนี้ผมเลือกใช้เห็ดกระดุมนะครับ อันต่อไปนะครับเป็น celery นะครับหรือขึ้นช่ายฝรั่งนะครับนี่นะฮะ หอมหัวใหญ่นะครับหั่นเต๋านะครับ แล้วก็มีชีส วันนี้ผมเลือกใช้ชีสมอสซาเรลล่าชีสนะครับต่อไปก็เป็นออริกาโน่นะครับพริกไทยดำนะครับบดหยาบเกลือป่นนะครับ นอกจากนั้นยังมีไวน์ขาวนะครับ ถัดมาเป็น olive oil นะครับหรือน้ำมันมะกอกนั่นเองนะฮะ ครับผมแล้ววัตถุดิบหลักที่ขาดไม่ได้เลยนะครับก็คือนี่ครับปุ้มปุ้ยปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศคัดพิเศษ วันนี้จะมีอุปกรณ์ที่ใช้อีกอย่างหนึ่งนะครับ Star Product ของเรานะครับรหัส 4330P นะครับตัวนี้โอเค เราเริ่มทำกันเลยดีกว่าขั้นตอนแรกนะครับเราจะนำปุ้มปุ้ยปลาแมคเคอเรล แยกซอสก่อนนะฮะ หลังจากนั้นนะครับ เราจะนำส่วนของ เนื้อปลาเนี่ย มาใส่ลงในภาชนะ เสร็จแล้วเราจะเอาเขาพักไว้ก่อน เราจะมาเริ่มทำซอสเพื่อที่จะมาราดนะครับก่อนที่เราจะนำไปอบนะครับ เริ่มแรกก็ ใช้น้ำมันมะกอกนะครับ ผัดกับ หอมใหญ่ครับผม แล้วก็เซเลอรี่นะครับผัดจนกระทั่งเขามีกลิ่น หอมขึ้นมานะครับผัดหอมให้มีกลิ่นหอม พอผัดไปได้สักพักนะครับเราจะได้กลิ่นเองเลย นะฮะใส่ ส่วนของ herb ลงไปนะครับแล้วก็วันนี้ผมใช้ออริกาโน่นะครับ พอหลังจากที่ เราใส่ออริกาโน่ไปแล้วเนี่ยก็สังเกตดูว่า หอมกับ celery สุกปุ๊บ นะครับ เราก็จะใส่ไวน์ขาวตามลงไปนะครับ นี่นะครับ โอเคหลังจากนั้นเราก็ใส่เห็ดที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับเห็ดกระดุมสไลด์บางๆนะครับลงไปผัดต่อเลย นี่นะครับ เราก็นำซอสนะครับที่เราแยกไว้เมื่อกี้นี้นะครับผม ใส่ลงไปเลยนะครับ น้ำซุปสามารถเติมได้นะครับถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าซอสเราแห้งเกินไป โอเค นะครับวิธีการเช็คนะครับว่าน้ำซอสเราได้ที่หรือยังนะครับ เราก็จะใช้หลังช้อนแบบนี้นะครับเราใช้ช้อนอีกคันหนึ่งตักซอสขึ้นมานะครับ นะฮะแบบนี้นะครับ ราดลงไปที่หลังช้อนแบบนี้นะครับ แล้วให้เราขีดตรงนี้ คั่นขวางไว้เห็นไหมครับถ้าหากว่าน้ำซอสที่อยู่ด้านบนไม่ไหลลงไปทิ้งรอยขีดไว้อย่างนี้นะครับก็เป็นอันว่าใช้ได้ ก็สามารถปรุงรสได้ด้วยเกลือพริกไทยนะครับ นี้ นะฮะ เกลือแล้วก็พริกไทยนะครับ โอเคนะครับอย่างนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้ว หลังจากที่เราได้ซอสเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะนำซอสที่ได้นี่นะฮะมาราดลงบนเนื้อปลาเลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะนำ นี่ครับมอสซาเรลล่าชีสของเรานะครับ มาวางไว้ด้านบนอีกทีหนึ่ง ก็โรยให้ทั่วเลยนะครับ โอเคเป็นอันใช้ได้ หลังจากนี้นะครับเราก็จะเอาส่วนผสมของเราตรงนี้นะครับ ไปอบด้วยไฟ180องศานาน6นาทีนะครับ หลังจากที่เราอบผ่านมานะครับชีสละลายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมอาจจะ ทำให้เขามีสีสันโดยการโรยพริกไทยนิดนึงนะฮะ หลังจากเราตกแต่งก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมกับเมนูปุ้มปุ้ยคัดพิเศษอบชีสเมนูนี้นะครับเห็นไหมครับง่ายๆน่ารับประทานมากเลยนะครับสำหรับทริคเด็ดติดดาวในวันนี้นะครับก็คงจะเป็นในส่วนของการเช็คนะครับว่าซอสของเรานะครับพร้อมที่จะนำมาใช้งานเมื่อไหร่นะครับก็คือการที่เรานำหลังช้อนเนี่ยนำซอสมาราดลงบนนี้นะฮะแล้วถ้าหากว่าเราขีดเส้นผ่ากลางซอสเนี่ยแล้วซอสเขาคงตัวอยู่ซอสที่เปียกๆตรงนี้นะฮะคงตัวอยู่ บนหลังช้อนนะครับไม่ไหลลงมาจากทางบนทับทางที่เราขีดเนี่ย ก็เป็นอันว่าใช้ได้นะครับผม วันนี้นะครับผมต้องขอบคุณผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับอย่าง นี่ครับปุ้มปุ้ยปลาแมคเคอเรลในซอสมะเขือเทศคัดพิเศษนะครับตัวนี้นะครับที่ช่วยให้เมนูผมสมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับคือ Star Product ตัวนี้นะครับรหัส C330P นะครับผมโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันนะครับเดี๋ยวติดตามดูนะครับว่าครั้งหน้าผมจะมีเมนูอะไรมานำเสนออีกวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ